สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม nackhunter นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Kamen Rider Kabuto นะครับ จาก อี พี ที่แล้วที่เราเล่นเนื้อเรื่องของ Kabuto ไปจนจบนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องของ Kamen Rider ตัวอื่นๆบ้างนะครับ มา บอกก่อนนะฮะว่าคลิปที่แล้วที่ว่าเสียงบางช่วงมันตัดไปเนี่ย คือผมโดนลิขสิทธิ์แล้วผมต้องตัดออกนะครับ ไม่งั้นโดน ติดแดงแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อเรื่องของ Kamen Rider ตัวอื่นกันเลยครับ มา นี่ ผมว่าถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องของ Kamen Rider ตัวเนี้ย เอ่อ ของช่วงนี้จบน่าจะเป็นปลดล็อกของเวิร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น part ๆไปแล้วกัน นะ เล่นด้วงรอก่อนนะครับ มาปุ๊บ มันก็จะเป็นฉากเดิมนะครับ ที่ว่าอุกกาบาต หล่นลงมานะครับ แล้วก็จะมีเวิร์มตามมา โอเค ตรงนี้ผมจะข้ามแล้วกัน ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับ ไป แม่งเอ้ย ตอนแรกผมลองเข้ามาเล่นเว้ย จอยผมแม่งเป็นไรก็ไม่รู้กดอะไรไม่ติดเลย โอเค อืม อืม โอเค เคลียร์หนึ่งตัวแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงเนี้ยกดไม่ติดเลย เป็นไรก่อน อืม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใช้ปุ่มตรงนี้กดก็ได้นะครับ มา ครกอัพ
クロックアップ。
ครกอัพ อืม อ่ะ เอาสิ มา นี่ไง Rider String ต่อยไปเลยนะครับ ถ้าไม่ตายของไอตัวผึ้งนี่ก็คือจะเป็นการต่อยนะครับ พูดง่ายมันเหมือนเป็นนักมวยอะ อ่ะ อืม อืม มา ครกอัพ อุ้ย เชี่ยแล้วต่อยว่าว ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ มา ขอสวยๆนะครับ เรียบร้อย
ライダースティン。
งอ ต่อย อี้ ลิ้นปี่แตกนะครับ มา you win
戦闘において最も重要なこと、それはパーフェクトハーモニー。
หวังว่าคลิปนี้คงจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะ ไม่อยากตัดบางช่วงบางตอนเลยเสียงมันหายนะครับ โอเค ต่อไปนะจะเป็นตัวอะไรวะ The Bee เหรอ บอกก่อนนะว่าคนแปลงร่างเป็น Kamen Rider The Bee เนี่ยมันหลายคนมากนะ ในหน่วยเซกอะเยอะมาก เป็นมาสค์ไรเดอร์สาธารณะจัด โอเค บีอีกแล้ว ข้ามนะครับ เอาเด็อืม ตัวกลางก่อนเลย มา มา Cast off เอายังไงให้โดน damage มาสิ มาคกเอ้า มา ตัวนี้ตายแล้วนะครับ โอเค Rider String จบอย่างไว Rider Sting โอ้โห เข็มโคตรใหญ่ นี่ไง ระเบิด You win มา
ま、こんなものかな。
อือหือ
影山隊長。
ไปข้ามแล้ว ภาพแม่งแตกอะ ฮึบ ซึบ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  มาชนกาแท็ก มาข้ามเลย เฮ้ยเจอตัวนี้อีกแล้ว บอกเลยตอนที่เล่นเนื้อเรื่องของคาบุโตะแม่งโคตรตึงครับตัวนี้ ผมเล่นไปหลายตาจัด หรือว่าเราเล่นกากก็ไม่รู้นะ มาเด็อืม นี่ไง เฮ้ย ได้อยู่ แคสออฟ มาโดน damage ด้วยนะครับ นี่ไง มาเด็อืม อุ้ย ยังไม่ cock up ดีว่ะ กลัวแบบว่า cock up ไปแล้วมันใช้นะครับ อุ้ย อืม เอาเซเอาเซ ง้อ skill <laughs> ยิงเยอะจัด มา cock up ลุกมา อืม เฮ้ยอุ้ย ลงมา ลงมา เชี่ย ใช้ไม่ทัน เรียบร้อย ไม่งั้นปิดจบแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ นี่ไง เปิดก่อนได้บูดนะ มา ยิงเลย อืม shooting ปีฉากสวยๆนะครับ เฮ้ย เรียบร้อย กระจาย Rider Shooting ท่าไม้ตายของเขานะครับ
あいにくこの風はあなたに吹くこと。
ข้ามนะครับ cutscene แม่งไม่สวยผมข้าม เฮ้ย นี่ไง อืม ชนกับกาแท็ก ไป ต่อไปตัวอะไร โอเคครับ เราเล่นเป็นซาวซอสนะฮะ ตอนนี้
お前たちはす
ส่วนตัวผมชอบนะ มันถือดาบอะ เท่ดี นี่ไงเฮ้มา เดี๋ยวเคลียร์กับบอสก่อนแล้วกัน มา Cast off
キャストオフ。
Cast off อ๋อมาเซ โดนแน่ มา เดี๋ยวเคลียร์ลูกสมุนก่อนแล้วกัน เกะกะ อืม เกะกะ พวกเองอะไป ผมจะสู้กับตัวหัวหน้าเท่านั้น มา กูคอกอัพเลยแล้วกัน นี่ไง อย่ามาขวางได้ไหม อืม มา เฮ้ย มันจะกลายร่างเหมือนกัน นี่ไง Rider Slash Roll Over โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้นี่แม่งก็จะใช้ Clock Up ได้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ทีละตัวก่อนแล้วกัน มา อืม มา Rider Slash ตัวนี้ก่อนนะครับ ฮะ ไม่ยุบ เรียบร้อยแล้ว กูตายแน่นอนครับ เฮ้ย แต่แปลกนะ มันไม่ใช้แบบว่า Clock Up กันเลยนะ นานไงไม่น่าพูดเลย เรียบร้อย สมพรปาก กูกัน กันไงวะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย โอเค เดี๋ยวเราใช้คืนบ้างนะครับ โอเค เราใช้มั่ง นี่ไง โอเค แตกหนึ่ง มา เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ลุกมาดิ โอ้โห Slash เรียบร้อยครับ ว่าวไปหนึ่งที แต่ไม่เป็นไร จะตายแล้ว ผมไม่งั้นปิดฉากแบบว่าใช้ท่าไม้ตายโคตรเท่เลยนะ
まあ当然の結果だ。
ไม่ได้เห็นเลย
何せ俺は全てにおいて頂点に立つ男だからな。
อืม แปลไม่ออกครับ ใครรู้ก็แปลมาได้นะ บอกเลยว่า อี พี นี้ไม่ได้เล่นเป็นพี่เทพแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราน่าจะมีฉากได้ไปสู้กับพี่เทพอยู่ โอ้ยเสียงเด็กนี่ว่ะ น่าน่าจะเล่นเป็นกาแท็กปะเออใช่ด้วย เฮ้ย ปึ๊บ นี่ไง ตัวนี้โกงนะ ชุดแบบว่ามันมีปืนด้วยนะ ปล่อยไงวะ ปึ๊บ เดี๋ยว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  กดไม่ติดปุ่ม มา อืม นี่ไงเฮ้อืม มา โอ้โห นี่ขนาดว่าเรายังไม่ ได้ cash off นะครับ เลือดแม่งยุบไปครึ่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้น่าจะหวานหมูนะครับ มา cash off อ๋อเกาะก็เท่นะ ยอมรับเลย ผมว่ามันเป็นพระรองที่ว่าชุดก็เท่อยู่นะครับ ในเรื่องนี้ ปึ๊บ โอเค มา มา โอ้อัพ Rider Kick โอ้โห นั่นไง อวสาน จะโชว์ฉากจบเท่ๆหน่อย แม่งเอ้ย อืมอืม ไม่เป็นไรนะครับเคลียร์อย่างนี้ก็ได้ มา Rider Kick Rider Kick มา โชว์ให้เขาเห็นหน่อยสักตานะครับ นี่ เฮ้ย ถ้าเตะเท่ว่ะ You win
俺は俺にしかなれない。
อืม ข้าม ข้ามแม่งแตก มา ฮึบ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  ฮึบ เห็นเขาว่าผมไปดูคลิปคนหนึ่งมา เขาบอกว่าถ้าเราเล่นแบบโดยที่เราไม่แพ้เลยนะครับ
お前たちに本当の太陽の輝きを教えてやる。
มันจะปลดล็อกอีกด่านหนึ่งก็คือด่านที่สิบเอ็ด รู้สึกว่าเราจะสู้กับกาแท็กในร่างอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
どうせ俺たち
ถ้าจำไม่ผิดนะ
日向の道は歩けない。
มา เราเป็นสองพี่น้องลุมพี่เทพนะครับ ตอนที่เราเล่นเป็นพี่เทพเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรสู้ยากเลย มาครั้งนี้เราจะเตะพี่เทพบ้าง อืม สักทีนะครับ เฮ้ย ครบอัพ
ライダージャンプ。
อืม เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเห็นใครเขาเล่นนะที่ว่ามันใช้ท่าติดต่อกันนะผม แต่ว่าเล่นไม่เป็น เรียบร้อยแล้วพี่เทพกู อย่ามาต่อยผม อย่ามาต่อยผม เฮ้ย เอ้ย แม่งเอ้ยคอกอัพ คู่หูเราโดนเตะยับเลยว่ะ มา ตาเราบ้างนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ท่าสวยๆสักท่าหนึ่งแล้วกัน อ้าวเชี่ยเอ้ย เลือดแม่งหมดก่อน เฮ้ย
お前はやっぱり
โอ้โห เป็นไง
最高だ。兄貴こそ
มันก็ไม่เท่าไหร่เลยด้วยว่ะไอ้เทพเซนโดเนี่ยฮะ
俺は一生ついていくよ。
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ สองรุมหนึ่งไม่หมาหมู่นะ มา ปึ๊บ ต่อไปด่านอะไรวะ งอ ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะ เออโคเคซัสหรือปะ ใช่ไหม ใน The Movie อ่ะ บอกเลยอย่าให้มันได้ Clock Up แม่งโคตรโหด เปิดก่อนได้บูดนะครับ อย่าให้ได้ Clock Up เปิดก่อนนะครับ อีเอาสิ อืม อืม เปิดก่อน ครบ เรียบร้อยครับ โอ้โห easy จัด โอ้โห ตอนนี้ easy จัด โอ้
ネオゼクトは
คาเมนไรเดอร์สีทองงั้นเหรอ คาเมนไรเดอร์ทองนะครับ คาเมนไรเดอร์ในตำนาน เจอเราไปทีนี่ หายฮะ ตำนานหาย มา อะไรอะ โอเค เจอกับพี่เทพนะครับ อืม บอกก่อนนะว่าตัวนี้นี่ใช้ skill ดาบได้เก่งมากนะ มา เดซีรีส์แม่งโหดนะ แต่มันตายแบบโง่ไปหน่อย <laughs> ที่ผมไปดูมานะ คลุกอัพ มา พี่เทพ โดนมากนะครับ นี่ไง อย่าใช้ Clock Up นะ อืม มา ทีเดียวจบ เรียบร้อยครับ พี่เทพก็พี่เทพนะฮะ ฮึคาบุโตะเหรอ ไม่ได้ครึ่งของฉันเลยว่ะ ไม่รู้ว่าในบทพูดงี้หรือเปล่า อืม ผมว่าง่ายนะ ง่ายกว่าเนื้อเรื่องของคาบุโตะเยอะเลยนะ ตอนที่ผมเล่นของเนื้อเรื่องคาบุโตะมันตึงๆไงก็ไม่รู้ หรือว่าเราเจอแต่ตัวเก่งๆเปล่าก็ไม่รู้นะ มา episode ที่เก้านะครับ โอเค ลุมสองตัวนะครับ มาไม่เป็นไรครับ เรามี Clock Up ที่โหดอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ Cash Off สับสนนิดนึง นี่ไง แทบหยุดเวลานะครับ แต่หมดโคตรไว ไรเดอร์คีเตะว่าวงามไส้ละกู ถึงจะมีโหดแค่ไหนแต่ถ้าเตะว่าวก็เท่านั้น <laughs> บอกเลย แม่งเอ้ย เฮ้ย มา โอ้ย กดผิด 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 มาลุกไปดิ นี่ไง กาแท็กนะฮะ โดนเต็มเต็ม เฮ้ย แม่งเอ้ย นี่ไง ลุกมา เดี๋ยวเคลียร์กาแท็กก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่เทพแม่งทีหลังเลย เรียบร้อยครับ มาไอเทพเทนโด โซจุ เดี๋ยวขอท่าไม่ตายงามๆนะครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อย เอ้า บั๊กเหรอ ผมต่อยแล้วแม่งไม่ไม่เข้า อะไรวะ บั๊กปะ ผมไม่งั้นนะถ้าเตะสวยๆแล้ว You win
バラは最も美しく
อ๋อ กุหลาบที่ปล่อยไปนั้น
最も強いもののために咲きます。
คู่ควรกับคนที่แข็งแกร่งเท่านั้น
だから私は戦うのです。
ท่าแม่งโคตรแบบท่ามาจากในมูฟวี่นะครับ ต่อไปตัวอะไรวะ น่าจะดาร์คคาบุโตะปะ ด่านสุดท้ายนะครับ โอเค
お前を倒すために。
มาเราเล่นเป็นดาร์คคาบุโตะนะครับ มันเหมือนสลับกันเลยนะ แบบว่า ไอตอนที่ว่าเราเล่นเป็นพี่เทพเทนโดเนี่ย เราจะเจอกับคนพวกนี้นะครับ ปึ๊บ ต้องบอกก่อนนะว่าดาร์คคาบุโตะเนี่ย คือท่าในการใช้เนี่ย จะเหนือกว่าของร่างคาบุโตะนะครับ ทุกๆกระบวนท่าเลย ไม่ว่าจะการต่อยหรือการใช้ท่านะครับ ขนาดท่า Rider Kick อะยังเท่อะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเขา up ก่อน มา
クロックアップ。
โอเค เอ้ย Cat Off โอเค เดี๋ยวดู เฮ้ย แม่งเอ้ย ใช้ไม่ทัน เอาใหม่ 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 เดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวใช้ดู เดี๋ยวใช้ดูนะครับ ผมบอกเลยว่าท่าแม่งเท่ว่ะพี่เทพอะ โอเค เฮ้ย ปึ๊บ นี่ดูดิ แม่งเอาตีนยันยันไหลเลยนะ one two three
ライダー。
Rider Kick แล้วก็กดเท้าลงนะครับ เหมือนแบบเป็นการกระทืบลงดินน่ะ นี่ไงเรียบร้อยครับพี่เทพ โอ้โห you win ฮะคาบุโตะมีแค่คนเดียวก็พอแล้ว โอเค โอเคครับ เคลียร์เกมไปแล้วนะฮะ ในโหมดเนื้อเรื่องของ Kamen Rider มา ปึ๊บ ปึ๊บ น่าจะปลดล็อกด่านเวิร์มได้ละมั้ง ปึ๊บ มาเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ เอากดไม่ติด โอเคครับ ก็ด่านเวิร์มปลดล็อกแล้ว ผมว่าด่านคาเมนไรเดอร์เนี่ยมันเล่นง่ายมากกว่าด่านเวิร์มแน่เลย ดูทรงแล้วครับ เพราะบอกก่อนนะว่าเวิร์มเนี่ยว่ามันจะต้องกลายร่างมันต้องรอระยะเวลานะครับ โอเคครับ ก็ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง nackhunter ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ